สัญญาณเตือนภัยในภาษาสวีเดนใช้คำว่า larm นะคะ หรือใช้คำว่า varningssignal ใช้คำว่า signal นะ ใช้ varningssignal คำว่า varning นะคะ varning เป็น substantiv นะ เป็นคำนามนะคะ แปลว่าการเตือน
ส่วนคำว่า signal ก็เป็น substantiv นะคะ แปลว่าสัญญาณ พอเอาสองคำนี้มารวมกันก็แปลว่าสัญญาณเตือนภัยนะคะ
Utomhuslarmet นะ Utomhuslarmet มันมาจากคำว่า utomhus แปลว่าข้างนอกบ้าน larmet นะคะ เมื่อกี้คำนี้ที่พี่หมูบอกว่าพี่หมูรู้จักชื่อเจ้าสัญญาณเตือนภัยในจากคำว่า larm บ่ล่ะ เห็นไหม larm นะ larmet แสดงว่ามันเป็นคำที่เป็น ett นะคะ วิธีการสังเกตว่า substantiv นั้นเป็นคำ n หรือคำ ett นะ บางครั้งเราสามารถดูได้อย่างนี้นะคะ มาถ้าเกิดลงท้าย larmet แต่มันเป็น ett ord นะ แปลว่าการเตือนนะคะ สัญญาณเตือน